จิ๊บเนี่ยจะสอนวันแรกเพิ่งเดินทางมาถึงเลยนะคะ ในเรื่องของทฤษฎีก่อนนะคะ1 ชั่วโมง เห็นโปรจิ๊บครั้งแรกนี่ทางไหนคะ
ทาง มันจะมี TikTok ด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทางเพจด้วย
ค่ะเราใช้เวลาเรียนกัน2 วัน วันนี้ก็เป็นวันแรก แล้วก็เรามีที่พักให้ด้วยที่พักฟรีนะคะ 1 คืนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะ
ค่ะ
เริ่มทำการเรียนการสอนกันนะคะในเซตเนี่ยค่ะที่ครูสอนจะมีอุปกรณ์มีครีมมี cleansing นะคะคือการเรียนเนี่ยค่ะหัวหุ่นแบบนี้เนี่ยค่ะเราจะสอนตั้งแต่การใช้ผ้านะคะผ้าโพกศีรษะนะคะให้เราจับปลายผ้าทั้งสองข้างค่ะแล้วก็พาดมาที่ ใบหูอีกด้านหนึ่งเอามือกดไว้ค่ะแล้วก็เอามือเรานะคะเอามือซ้ายนี่กดไว้นะคะ แล้วก็เอามือขวาเราจับปลายผ้าขึ้นแล้วเราก็ใช้นิ้วชี้เราค่อยๆค่อยๆกดลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็คว่ำผ้าข้างบนลงเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆลูดผ้าขึ้นใช่แบบนี้นะคะเวลาเราสอนก็คือเราจะสอนแบบจับมือทำกันแบบนี้นะคะแล้วก็การนวดที่ทางการนวดเนี่ยครูก็จะให้ฝึกกับหัวหุ่นก่อน พอฝึกกับหัวหุ่นเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราก็ลงหน้าจริงถ้าเรียนจบไปแล้วนี่ก็ว่าจะไปเปิดใช่ไหมคะ
ไม่ทราบว่าที่ไทยหรือต่างประเทศ
อ๋อถ้าเกิดไปเปิดได้ที่ต่างประเทศเลยยิ่งดีประเทศอะไรนะคะคุณป้อม
ค่ะ ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ
สนใจมาติดต่อได้นะคะเพราะว่าเราชอบตรงที่ว่ามาดูปุ๊บโปรจิ๊บจะมีให้หมดเลยคอลลาเจนมีคือทุกอย่างอุปกรณ์ที่เรียนมีให้หมดเลยซึ่ง
โอเคเดี๋ยวโปรจิ๊บจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ